ถ้าย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ย้อนกลับไปในช่วงที่ยังไม่ค่อยมีไฟฟ้า น้ำประปา เทคโนโลยีต่างๆ ถือว่าในตอนนั้น ภูตผีวิญญาณ ผีสางนางไม้ มีให้เห็นมากมายเลยทีเดียวครับ เรื่องราวจะเป็นมาอย่างไร ถ้าพร้อมแล้ว ปิดห้อง ปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ พ่อแม่ วันนี้ผมขอไปนอนด้วยนะครับนะนะผมขอไปด้วยนะ ไม่ต้องไปหรอกลูกนอนอยู่บ้านกับตากับยายนี่แหละ ไม่เอาผมอยากจะไปนอนที่ทุ่งนาด้วยนี่ครับ นอนอยู่บ้านกับตากับยายนี่แหละลูกจะได้ตื่นขึ้นมานึ่งข้าวแต่เช้าช่วยตากับยายทำกับข้าวด้วยไปขึ้นไปบนบ้านฝนใกล้จะตกแล้ว ได้ครับแม่ ไม่ไปก็ได้ครับ ช่วงหัวค่ำของวันที่อากาศแปรปรวนพระอาทิตย์เริ่มอัสดงลับขอบฟ้าเมฆสีดำเคลื่อนกลายย้ายเข้ามาแทนที่ บรรยากาศในตอนนั้นก็เริ่มมืดเข้ามาทุกทีครับ ในช่วงกลางวันของทุกๆวัน พ่อกับแม่ก็จะอยู่ที่ทุ่งนา ส่วนผมก็ไปโรงเรียนปู่กับย่าอยู่ที่บ้าน บางวันก็ออกไปเลี้ยงควาย วันไหนที่เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ผมก็จะไปอยู่ที่ทุ่งนากับพ่อและแม่ บางวันก็จะไปนอนอยู่ที่นั่นด้วย หลังจากที่ทั้งสองพูดกับผมเสร็จก็พากันซ้อนท้ายรถจักรยานไปที่ทุ่งนา ในมือของแม่ถือตะเกียงหนึ่งอันอยู่ตรงที่จับจักรยานของพ่ออีกหนึ่งอัน พ่อเป็นคนปั่น แม่เป็นคนซ้อนท้าย แล้วทั้งสองก็ปั่นจักรยานหายเข้าไปในความมืดเห็นแค่เพียงแสงสว่างจากตะเกียงลิบๆเท่านั้นส่วนผมก็เดินขึ้นไปบนบ้านด้วยสีหน้าของคนที่ผิดหวัง ใช้มือผลักบันไดที่พาดอยู่กับตัวบ้านออกไป จากนั้นก็เดินไปกินข้าวไม่นานก็เข้านอน บ้านของผมอยู่ในตอนนั้นค่อนข้างสูงหน่อยครับทำจากไม้ทั้งหลัง ต้นเสาขนาดใหญ่ ครัวหรือที่ทำอาหารจะอยู่ข้างบนบ้าน ส่วนใต้ถุนบ้านนั้นเป็นบริเวณที่เอาไว้ให้สำหรับควายนอนเพราะในช่วงตอนเย็นตาก็จะไล่ควายของตาที่ออกไปกินหญ้าตามทุ่งนา แล้วกลับมาขังไว้ใต้ถุนบ้าน ซึ่งมีลักษณะเป็นคอกควายอยู่ตรงนั้น บางวันหลังจากเลิกเรียน หลังจากที่กลับมาถึงบ้านแล้วยายก็จะใช้ให้ผมไปช่วยตาเอาควายเข้าคอกจากนั้นก็อาบน้ำกินข้าวแล้วก็เข้านอนเป็นแบบนี้อยู่ประจำครับ เช้าของวันต่อไปผมก็ออกไปเรียนตามปกติซึ่งวันนี้เป็นวันศุกร์สุดท้ายของสัปดาห์ หลังจากที่ผมเรียนเสร็จก็กลับบ้าน จากนั้นก็ไปช่วยตาไล่ควายเข้าคอกไม่นานพ่อกับแม่ก็กลับเข้ามา ช่วยตากับยายนึ่งข้าวหรือยัง เรียบร้อยแล้วครับแม่กับข้าวก็เสร็จแล้วด้วย ดีมากเลยลูกรีบไปอาบน้ำมากินข้าวเดี๋ยววันนี้พ่อกับแม่จะพาไปนอนที่ทุ่งนา จริงเหรอครับพ่อดีใจมากๆเลย จริงสิพ่อจะโกหกทำไมล่ะรีบไปอาบน้ำผมรีบไปอาบน้ำจากนั้นก็มานั่งกินข้าวไม่นานพ่อกับแม่ก็พาไปทุ่งนา เราทั้งสามไปถึงทุ่งนาประมาณหัวค่ำพอพระอาทิตย์เริ่มจะลับขอบฟ้าความมืดก็เริ่มเคลื่อนกายเข้ามาแทน เสียงแมลงจักจั่นเรไรก็เริ่มดังขึ้น ร้องดังสนั่นไปทั่วป่าเหมือนกับการประกาศให้เจ้าป่าเจ้าเขาได้รู้ว่าตอนนี้เป็นเวลากลางคืนแล้ว ไม่นานท้องฟ้ามืดสนิทท้องนาที่เคยเขียวขจีแต่ตอนนี้กลับมองไม่เห็นอะไร บริเวณรอบๆมืดไปหมดมีแค่แสงสว่างจากกองไฟที่พ่อจุดไล่ยุงให้ควายจากด้านล่าง กับแสงไฟจากตะเกียงดวงเล็กๆที่อยู่บนเถียงนาเท่านั้น ผมนั่งเล่นอยู่บนเถียงนากับแม่ได้สักพักไม่นานพ่อที่อยู่ข้างล่างก็เดินขึ้นมา พาลูกไปนอนได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตื่นสาย ไม่เป็นไรครับพ่อผมยังไม่ง่วงเลย ไม่ง่วงก็ไปนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อพาตื่นแต่เช้า ก็ได้ครับพ่อ เถียงนาที่ผมอยู่ในตอนนั้น มีลักษณะยกสูง ด้านล่างจะทำเป็นคอกควายหลังคามุงด้วยไผ่หญ้าคาส่วนด้านข้างมีแผ่นไม้ตีปิดไว้สนิทแต่ปิดแค่สามด้านเท่านั้น อีกด้านหนึ่งจะเป็นท่อนไม้ไผ่ ที่ตีไว้เป็นราวเพื่อกันไม่ให้คนตกตอนกลางวันถ้ามองลงไปจะเห็นทุ่งนาที่เขียวขจีเลยครับ คืนนั้นในขณะที่ผมนอนอยู่บนเถียงนาตามปกติจู่ๆก็ตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะเสียงควายที่อยู่ใต้เถียงนามันขยับตัวเสียงกระดิ่งที่แขวนอยู่คอมันเลยดังขึ้นตอนนั้นผมรู้สึกปวดท้องขึ้นมาทันที รีบลงมาจากเถียงนาแล้ววิ่งเข้าไปในป่า บรรยากาศตอนนั้นวังเวงมากๆเสียงลมพัดใบไม้กระทบกันไปมา บวกกับฟ้าแลบเป็นระยะระยะเหมือนกับว่าฝนจะตกลงมาในตอนนั้น ผมนั่งทำธุระอยู่ตรงนั้นไปได้สักพักใช้สายตากวาดไปรอบๆจนกระทั่งไปสะดุดกับสิ่งสิ่งหนึ่งมันเป็นแสงสว่างที่ลอยไปลอยมา จะว่าเป็นแสงตะเกียงก็ไม่ใช่เพราะแสงจากตะเกียงมันจะต้องสว่างอยู่ตลอดเวลาแต่แสงไฟดวงนี้มันสว่างขึ้น ไม่นานก็ดับลง สว่างขึ้น แล้วก็ดับลงเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆผมดูอยู่แบบนั้นไปสักระยะพร้อมกับใช้มือหักกิ่งไม้เล่นสักพักแสงไฟนั้นก็หยุดนิ่งแล้วเหมือนกับมันจะเปลี่ยนทิศทาง มันกำลังตรงมาหาผมแสงไฟนั้นค่อยๆขยับมาหาผมเรื่อยๆผมค่อยๆเห็นภาพนั้นชัดเจนมากขึ้น มันเป็นดวงไฟสีแดง สว่างขึ้น แล้วก็ดับลง ผมเห็นแบบนั้นก็ตกใจสิครับรีบวิ่งขึ้นไปบนเถียงนาทันทีก้นก็ไม่คิดจะล้างเลยครับตอนนั้น ผมเผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งก็โดนด่ายกใหญ่ ไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมมันเหม็นแบบนี้ ผมค่อยๆลืมตาขึ้น มองเห็นแม่ที่ยืนอยู่ปลายเท้าก่อนที่จะพูดกลับไปว่า เมื่อคืนผมลุกไปทำธุระในป่าเจอแสงอะไรไม่รู้มันกำลังจะเข้ามาหาตัวผม ผมกลัวก็เลยรีบขึ้นมานอนลืมล้างก้นนะแม่ ไปเดี๋ยวนี้เลยรีบไปอาบน้ำทำธุระให้เรียบร้อยเลยนะว่าแล้วกลิ่นอะไรเหม็นทั้งคืน ผมรีบลงไปอาบน้ำทำธุระต่างๆให้เสร็จจากนั้นก็ช่วยงานพ่อแม่ทั้งวัน จนกระทั่งถึงตอนเย็นของวันนั้น ฝนฟ้าเริ่มกลับมาอีกครั้งแต่วันนี้ก็ไม่ถือกลับว่าตกแรงมากนักหลังจากที่ผมกินข้าวเสร็จพ่อก็เตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะไปดักกบดักปลา เดี๋ยวพ่อไปปักเบ็ดไว้ก่อนนะถ้าแม่กับลูกง่วงก็นอนก่อนได้เลย ผมไปด้วยสิครับพ่อผมอยากไป ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวโดนฝนไม่สบายตอนไปเก็บถ้าฝนไม่ตกค่อยไปกับพ่อแล้วกันนะ ได้ครับพ่อ ผมตอบพ่อกลับไปด้วยสีหน้าเศร้าๆจากนั้นพ่อก็เดินลงไปที่ทุ่งนา ผมกับแม่ก็รออยู่ด้านบน สักพักพ่อก็เดินกลับขึ้นมา เวลาผ่านไปนานแค่ไหนไม่รู้ฝนก็เริ่มหยุดตกพ่อผมก็พูดขึ้นมาว่า เดี๋ยวพ่อไปดูเบ็ดที่ปักไว้ก่อนนะไปกับพ่อไหม ผมยิ้มกว้างดีใจเห็นได้ชัดก่อนที่จะตอบกับพ่อไปว่า ไปครับพ่อผมไปด้วยครับ จะไปทำไมล่ะลูกยังไม่ง่วงอีกหรือไง ยังแม่ผมยังไม่ง่วงเลยผมขอไปกับพ่อนะ อ่ะอ่ะไปก็ไป ผมรีบเดินตามพ่อลงไปข้างล่าง ใช้มือถือตะเกียงคนละอัน เดินตามคันแทนาไปเรื่อยๆ เสียงกบเสียงเขียดร้องระงมทั่วท้องนาไปหมด จนไปถึงจุดแรก ปรากฏว่าได้ปลาช่อนหนึ่งตัวครับ จากนั้นผมก็เดินตามพ่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปถึงทางแยกที่เป็นคันแทนา พ่อผมเลยพูดขึ้นมาว่า เดินไปดูฝั่งนู้นไป เดี๋ยวพ่อจะเดินไปอีกทาง ได้ไม่ได้วิ่งมาบอกพ่อนะ ผมเดินถือตะเกียงไปตามคันแทนาอีกทาง ส่วนพ่อผมก็เดินไปอีกทาง จนกระทั่งเดินไปถึง ปรากฏว่าไม่มีอะไรครับ กบหรือปลาสักตัวก็ไม่มี ผมตัดสินใจเดินกลับไปหาพ่ออีกทาง ความรู้สึกแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น มันรู้สึกเย็นเยือกแปลกๆ สายลมที่พัดผ่านมากระทบกับใบหน้า มันรู้สึกเย็นยังไงบอกไม่ถูก เสียงกบเสียงเขียดที่ร้องดังลั่นทั่วท้องนา จู่ๆมันก็เงียบหายไปสนิท แสงไฟจากตะเกียงของพ่อก็ไม่เห็นแล้ว ผมรีบวิ่งไปหาพ่ออย่างเร็ว ในมือถือตะเกียงที่มีแสงสว่างยื่นออกไปข้างหน้า ทันใดนั้นก็เจอกับพ่อที่นั่งอยู่ตรงนั้นครับ พ่อ ผมตกใจหมดเลย ผมนึกว่าพ่อหายไปไหน แล้วตะเกียงพ่อล่ะ พ่อของผมหยุดนิ่ง ก่อนที่จะลุกขึ้น แล้วค่อยๆหันมาหาผม สิ่งที่อยู่ตรงหน้าต้องทำให้ผมตกใจ ตัวแข็งไปทั้งตัว หน้าชาหูอื้อไปหมด อยากจะวิ่งก็วิ่งไม่ได้ ฉี่เหมือนจะแตกออกมาเลยตอนนั้น เขาไม่ใช่พ่อผมครับ ดวงตาสองข้างของเขาสีแดง ปากของเขาเต็มไปด้วยกบ ค่อยๆเคี้ยวอย่างช้าๆ มืออีกข้างจับขากบที่กำลังดิ้นอยู่ จากนั้นเหมือนกับว่าจะเดินมาหาผม ผมก็วิ่งสิครับ ไม่เอาตะกงตะเกียงแล้วตอนนั้น ทิ้งลงคันแทนาแล้วรีบวิ่งขึ้นไปหาแม่ทันที เป็นอะไรลูก ไปทำอะไรมา ดูสีหน้าตกใจเชียว ผมเจอผีครับแม่ ผีอะไรไม่รู้ มันยืนกินกบอยู่ตรงนั้นน่ะแม่ ผีที่ไหน ไม่มีหรอก ลูกตาฝาดไปเองละมั้ง และพ่อหลับไปไหน ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมแยกไปคนละทางกับพ่อ พอเดินกลับมาก็ไม่เจอพ่อแล้ว ตอนนั้นผมรู้สึกกลัวมากเลยครับ ตัวสั่นไปหมด ไม่รู้ว่าสิ่งที่เจอคืออะไร มันคือผีอะไรกันแน่ ผมนั่งกอดแขนแม่อยู่แบบนั้นไปได้สักพัก แสงไฟจากตะเกียงของพ่อก็เริ่มปรากฏขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งพ่อเดินเข้ามา ขึ้นมาทำไมไม่บอกพ่อล่ะ รู้ไหมว่าพ่อตามหาอยู่ ผมก็ตามหาพ่อเหมือนกัน จนไปเจอผีนี่แหละ ผีที่ไหน พ่ออยู่ที่นี่ตั้งนานทำไมไม่เคยเจอ ก็อยู่ตรงปลายทุ่งนาไงพ่อ มันนั่งกินกบตัวเป็นๆเลยนะ จริงเหรอ พ่อได้ยินตาของลูกพูดเหมือนกัน แต่ไม่คิดว่าลูกจะเจอ ตัวเป็นๆเลยพ่อ วันหลังผมไม่ไปด้วยนะ คืนนั้นผมก็หลับไปด้วยความกลัว จนกระทั่งถึงรุ่งเช้าผมก็กลับบ้านไปเล่าให้ตากับยายฟัง ตาก็เล่าให้ผมฟังว่าตาก็เคยเจอมาเหมือนกันเขาเรียกว่าผีเป้าเป็นผีที่ชอบกินของสดของขาวๆชอบหากินในตอนกลางคืน หากินกบกินเขียดตามท้องนาวันไหนที่ไม่มีกบไม่มีเขียดให้กินตาเคยได้ยินว่าจะไปหากินขี้หมาตามบ้าน อันนั้นใช่หรือเปล่าตาก็ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆตาก็เคยเจอมาเหมือนกัน หลังจากที่ผมได้ฟังตาเล่าแบบนั้น ผมก็ไม่กล้าไปนอนที่ทุ่งนากับพ่อกับแม่อีกเลย นานทีปีหนค่อยจะไป จนกระทั่งผมโต ไฟฟ้าต่างๆก็เริ่มเข้ามา ผมก็ไม่เคยเจอเรื่องราวแปลกๆแบบนี้อีกเลยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้ ถ้าชอบคลิปนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับใครมีเรื่องเล่าสามารถส่งมาได้ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือแฟนเพจเล่าเรื่องหลอน Channel สำหรับเล่าเรื่องหลอนในคืนนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ